อันนี้อะไรอีกนี่ช่องอะไรอีกนี่
ปีเตอร์มาครับน้องใหม่ไฟแรง
ที่แปลว่าแมลงสาบอะนะ
โอ้โหเจ็บแสบ
เดี๋ยวพี่ยักษ์จะเปิดคลิปให้มันเท่ๆหน่อยนะครับน้อง
นี่
ไม่ได้แอคครับน้อง
โดน
ว่าแล้วไง
ก็อยาก
โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับผมพบกับผมครับปีเตอร์มาครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ พูลวิลล่านะครับของพี่ยักษ์ครับ เขาเรียกว่าอะไร พูลวิลล่าส่วนตัวแกนะฮะ
มันตื้น
บ้านตื้นนะครับผม ที่เขาใหญ่ที่แกซื้อไว้ให้เมียน้อยฮะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องของ
ของเมียน้อยแกแหละเรายืม
น้อยฮะคนแรกฮะ ตามมานะครับผม ตรงนี้มีพร้อมครบครับ ครบที่ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องของพี่เกดครับแฟนพี่แบงค์ครับผม ห้องนี้ก็จะเป็น ของ
ของอัน
ของน้องอันครับซูเปอร์ซิ่งของเราครับผม เนี่ย
นี่บ้านผมเองพี่บ้านผมเองอยู่ได้
เอาล่ะ
<laughs>
แอบซ่อนเด็กไว้เปล่า
มาเราไปดูห้องพี่ยักษ์กันเลยครับ ตามมา ห้องนี้เขาก็สร้างมาประมาณ12 ล้านนะครับผมพื้นที่ก็ประมาณ50 ตารางวานะครับผม
พี่ยักษ์ก็ล้มตรงนี้แหละพี่ยักษ์ก็ล้มตรงนี้แหละ อะไรวะ
ห้องนี้ก็เป็นห้องส่วนตัวนะเวลาจ้างเด็กอากับเด็กบีมานะฮะ มากับครอบครัวสจ.นัมเบอร์วันนะครับผม อันนี้ฮะอุ้ยล็อกว่ะ
ล็อก
ห้องนี้เป็นของเมียหลวงครับผม
พี่เต๋า
ของพี่เต๋าครับพี่เต๋าสันขวานนะฮะมาลงไปดูสระว่ายน้ำกันเลย สระว่ายน้ำนี้ก็สร้างต่างหากนะครับผม ยังไม่ลื่นนะยังไม่ลื่นจับอยู่ ว่าเหนื่อย
เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ดูน้ำ ไป
นะแล้วอันนี้แค่เฉพาะบ้านนะฮะ12
โดนพี่ยักษ์
ล้าน
ใช่เหรอ
แค่ขอเดียวกัน
นู่น
ก็ตอนนี้นะฮะเราก็ไปถึง
ดู
สระว่ายน้ำครับดูเมียน้อย มาดูครับรายงานตัวเลย สุดยอดฮะ โอ้โหยังจับมาน้องๆดูดิ โอ้โห
ซิปนะ
รีบเปลี่ยนรีบไปเถอะ
เนี่ยคนดังนะครับผม บังซิปลูแซะ แซะรู
เอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลย
ว่านาไปกูแน่นอนกูสิไปเปลี่ยน
ไม่มันรัวไม่ได้ถ้ารัวแล้วเป็นมีไหมครับน้องๆคือ เมียทุกคนอ่ะ สามัคคีกันมาก
อยู่ด้วยกันได้อ่ะ
อันนี้อะไรอีกนี่ช่องอะไรอีกนี่
ปีเตอร์มาครับน้องใหม่ไฟแรง
ที่แปลว่าแมลงสาบอะนะ
โอ้โหเจ็บแสบ อ่ะมาดูนะครับ อันนี้ก็สระว่ายน้ำสร้างเท่าไหร่นะพี่
เดี๋ยวพี่ยักษ์จะเปิดคลิปให้มันเท่ๆหน่อยนะครับน้อง ก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็พาเองมาเปิดคลิปแบบ
สระว่ายน้ำเท่าไหร่
สระว่ายน้ำนี่พี่สระพี่ทำหมดประมาณ8 ล้าน
เนี่ยดู
ประมาณ8 ล้านบาท
มาตั้งไว้เดี๋ยวถ่ายรูปให้
นี่
ลองมาดูสิ
มาน้องปอถ่ายนะมาอยู่ใกล้เนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปมาหน่อย
มาดิ โอ้อะไรน้องๆ
คือแบบว่าเป็ดตัวนี้แบบน่าจะเอาไปลาบกินอร่อยมาก
โอ้โห
นะครับ
สุดยอดเลยครับสระว่ายน้ำนี่สร้างมาเท่าไหร่
8 ล้าน
8 ล้านราคาบ้านพี่
ราคาบ้าน20,000ทำลงเอามาลงสระว่ายน้ำหมดเลย
ควานี้
20,000 ล้าน
พกของครับ
หรือ 20,000 บาท
ใช่แล้ว
เป็นไงครับ
20,000 ล้าน
นี่
ไม่ได้แอคครับน้อง
โดน
ว่าแล้วไง มา
ก็อีหักไหมนะก็อีหักไหมนะ
คือเราต้องต้อนรับนะครับต้องต้อนรับแบบน้องปีเตอร์มาร์คที่แปลว่าแมลงสาบนะครับน้องๆก็แบบว่า <laughs> ขึ้นไม่ได้
มาพยูน
เป็นไงครับก็
อีกสักรอบไหม
โอ้ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า โคตรหนาวเลยครับ
ดูเขาที่ขี่เป็ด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 
ดู โอ้โห อันนี้ก็ ทำอาหารกันกินนะ โอ้ คลิปนี้เราต้องมีเอาคืนครับผม เราแกล้งคืนแน่
นี่รอดู
นั่นจุดไฟอยู่ไหน
นี่ก็ เมียหลวงครับเมียคนที่หนึ่งฮะทำอาหารอร่อยมากที่สุด
เฮ้ยเมียใคร
เมียพี่ยักษ์ไงไม่ใช่เมียผม
เอ้า เฮ้ยไฟจะช็อตไฟช็อตโอ้จะโตจะดิยศใส่จะยศใส่ไฟทำตายเลย เอาเที่ยวที่จุดแก๊สไปไว้ไหนอ่ะ
แกเอาไปได้ไฟแช็ก
แค่หามาให้ป่ะ
เย็นเชียไม่มีที่จุดแก๊ส
นี่ฮะ
คือแบบว่าตอนนี้หาที่จุดแก๊สไก่ครับ
อันนี้คือเนื้อหมา
ไม่ผ่อนทำไมวะ
กินสดด้วย ก็มีเยอะฮะมีเยอะ ของครัวเรา อันนี้ก็
วิธีการจุดแก๊สแบบไทยบ้านนะครับผม
ดู
เราก็จะเอาเข้ามาแล้วเราก็จูดนะฮะ อันดับแรกแล้วเรา หมอบมัน
ไม่คุ้นดัง <laughs> เปิดแก๊สก่อน
เปิดแก๊สไหม
ปุ๊บ อะไรเนี่ย มันจะติดเหรอ
ไม่ติด คือตอนนี้แบบ
ใส่กระดาษทิชชู่ไง
เราก็ต้องเอาอะไรชู่มา ดู
ไฟแช็กไม่มีนะครับ
ระวังลื่นนะฮะ นี่เราเล่นสไลเดอร์ได้ด้วย
อ๋อส่งอาจจะกูไหม
นี่ครับ ดูลายดูลาย เท่ครับผม วัยรุ่นพูลวิลล่าครับ เขาใหญ่ฮะเขาใหญ่
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หล่อครับผม ก็ไม่มีอะไรครับก็รักมากครับ
เฮ้ยเปียกเปียกมันเปียกไอ้มาร์คกูจี้ถาม
รักมากครับ อาบน้ำไหมเนี่ย จี้ได้ถามโคตรเปรี้ยว
โคตรเปีย
อยู่ใกล้พี่เหมือนอยู่ใกล้สวนมะนาวอะเนาะ
อ่ะคงไม่ติดหรอกนะครับ
นี่ก็ซูเปอร์ซิ่งนะฮะ
อะไรแล้วครับ
อันนี้คือพี่คนนี้
คือไม่มีคนแพ้อะมันเลยไม่ได้กินอ่ะ
ทำอาหารผ่านกล้องหลายเทปแล้วแต่ว่ารสชาติบอกตรงๆก็คือ อันนี้คือไม่เฟกเลยรสชาติ
เป็นไง
ไม่ต้องแดก
และกินได้เลย
ไม่ต้องแดกแหละ
แต่ว่าในกล้องก็คือต้องเฟกว่ามันอร่อยไงแต่ว่าที่จริงแล้ว เหลือทุกเทปเหลือ
ใช่ไหม ตามนั้น
ใช่นี่เนี่ยดูนี่ดูเป็นไฟอาหารแรก ดู
ท่าน
สั้นเหมือนของตัวเองเลย
มันเห็นอย่างวะ
คิดดู นะฮะของผมครับไม่ได้แอคยาวกว่านี้2 เท่าครับ นี่ มันต้องงี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ ชิมดูฮะ ตามที่เขาว่าไหม โคตรจืดน้องๆจืดมาก
ไม่แชร์ก่อนไม่แชร์มันกินอะไรเนี่ย
อันนี้ก็น้องปอครับ PR ส่วนตัวเรา
PR ส่วนตัว
ใช่ครับ
อ๋อถ้าว่าหอมนี่หอมสักดอกนี่
หอมครับ
เขายังไม่เห็นเลยพี่
เฮ้ย
ขนคิงลุก
ขนคิงลุกอะไรคือขนคิงวะ
คิงคนลุก ใช่ไหม
เฮ้ยขนคิงก็อะไรคือขนคิงวะขนลุก
เออขนลุก
ว่าขนคิงอะไร
ก็ไม่มีอะไรมากครับอยู่เขาใหญ่ ตามสไตล์พูลวิลล่าครับผม ดูไปดู เมนู2พี่ซิปฮะพี่บังครับผม ช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะ
ช่องคลอด
รอเซล
ฮะอะไรนะ
บังซิปรอเซล
บังซิปลอเซลูนะฮะ
ดูดิ ดูน้อยเป็ดน้อย เป็ดน้อยก็น่ารัก ก็โอเคครับก็ต้องขอฝากช่องใหม่นะครับผมปีเตอร์มาร์ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับคลิปต่อไปเจอกันใหม่ครับไป